มา ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะพาไปเล่นกิจกรรมหน้าเว็บนะ เจ้าตัว costume ที่เข้ามาได้สักพักแล้วเนาะเออกิจกรรมมันเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะจนถึงเวลาหมดกิจกรรมอยู่ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมฮะ เจ้าตระกูลคอร์ส Astral Fate นะ เออ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าเว็บเลยเนาะ มาดูโปรโมชั่นตอนนี้เนาะ โปรโมชั่นในการซื้อ Limited Orb นะ Limited Orb เนี่ย ถ้าจะซื้อให้มันคุ้มๆก็น่าจะซื้อเจ้าเซตนี้เนาะ แบบนี้น่าจะคุ้มกว่านะ เออ ผมเองก็พยายาม balance balance wallet นะ <laughs> จนเหลือหนึ่ง wallet ครับผม เออ ก็เลยได้มาประมาณ หนึ่งร้อยพอดีครับผม เออ ซึ่งราคาในฝากนะตอนนี้ที่ผมเห็นผ่านๆตามอยู่ที่ราวๆประมาณ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน เอ็ม นะ มาดูรายละเอียดกิจกรรมก่อนนะ ถ้าใครเคยเล่นก็น่าจะรู้ๆกันนะว่ากิจกรรม Limited Orb เนี่ย มันจะทำการสุ่มหาของโดยการกดก็กดกาชาแหละ แต่ว่ามันไม่ซับซ้อนนะ เออ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้คอร์สอื่นๆด้วยนะ มันก็มี rate บอกอยู่นะว่าเป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็ไฮไลท์ก็จะมีพวกประดับนะ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง อย่างเงี้ย ประดับมีโอกาสออกครับผม ประดับมีโอกาสออกเนาะ แล้วก็มันก็จะมีการันตีเนาะ อันนี้เนี่ย สิบ ก้อนเนี่ยรู้สึกจะได้จากกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้เนาะ กด สิบ ครั้งนะ ผมน่าจะได้จากโปรโมชั่นที่ผมเคยกดก่อนหน้านี้ครับผม เออ กดไปแล้วสิบ ผมกดอีก เจ็ดสิบ ครั้งเนี่ยผมก็ได้การันตีคอร์สเลยนะ เจ้าคอร์สนั่นชื่อว่าโน อ่านว่าอะไรวะ เดี๋ยวนะ เออ เดี๋ยวให้สิริมันอ่านให้อะนะ อ่านไม่ออก
Noir Admiral Uniform Set.
ก็คือพลเรือเอกนัวนะ พลเรือเอกนัวเหรอวะ เอามา เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกานะ ผมกดอีก เจ็ดสิบ เนี่ย ก็ได้การันตีคอร์สนะ แต่ก็หวังที่จะได้คอร์สอื่นๆ หรือว่าได้พวกประดับนะ เออ เพื่อต่อยอดนะครับผม ขอฟัง เสียงน่าจะมีลิขสิทธิ์นะ <laughs> ปิดไว้ก่อนนะ เออ มาผมเปิดทีละสิบเลยเนาะ ก็มีสิบเซตสิบชุดนะ มาค่อยๆไปทีละสิบ เอาแบบยังไม่ข้ามก่อนเนาะ กดไปเลยนะ ไป ไม่มีสีว่ะ คือมันต้องเป็นสีทองหรือว่าเป็นสีต่างๆ เอ้า โอเค อันนี้ได้ขัดไฟมาครับผม ยาปีก อ่า โอ้ย อันนี้โอเคอยู่นะ เซเลน่า โอ้ย อันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้ย เซเลน่านี่ถือว่าโอเคนะ โอ้โห ดันปีก เซตแรกผมได้ประดับมาชิ้นหนึ่งนะ เออ ถ้าทุกเซตได้ประดับมาอย่างละชิ้นผมว่าก็มีลุ้นเหมือนกันนะ มีลุ้นเหมือนกันนะ เซตที่สองขอแบบแสงแสงหน่อยสิ โดยไม่ต้องการันตีไป แสง เฮ้ย เดี๋ยวนะ แสงไหม ไม่แสงว่ะ เออ โอ้โห <laughs> ชุบ โอ้โห อือหือ อือหือ อะไรวะ ไหน ประดับสักชิ้นดิ ประดับ ประดับ โอ้โห สองชุดแล้วไปต่อนะ แสงออกมา แสง แสง ไม่แสงว่ะ โอ้โห โอ้โห <laughs> เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห ประดับ โอ้โห เซเลน่าก็ยังดีนะ ประดับ เอ้ยมา อันนี้ สี่แล้วเนาะ ชุดที่สี่ แสง แสง ไม่มีว่ะ โห กุลลัก กุลลักโพชั่น โอ้โห เฮ้ย ประดับไม่ออกมาเลยเว้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้โห ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว เหลืออีก สามสิบก้อนเนาะ สามสิบสุ่มนะ เออ ได้การันตีครับผม มา ไม่มีแสงครับผม ผมประดับออกมาชิ้นเดียวเองเหรอวะ ทาริสสักอันดิ ทาริส ทาริส โอ้โห มันหนักหน่วงเลยนะ ติ๊ก <laughs> เริ่มหัวร้อนละ เริ่มหัวร้อนละ โอ้โห มันไม่มีของที่สามารถเอาเป็นเอ็มไปขายได้ฮะ มีแต่ยาที่มันติดไอดีอ่ะ ดูดิ โอ้โห วลดิก Holy water holy โอ้โห โอ้โห ครึ่งทาง หกสิบก้อน กู อันนี้คือได้คอร์สแล้วนะ การันตีครับผม ได้คอร์สละ โอ้ <laughs> โอ้ เอ้ย อ๋อ ตกใจ มันการันตีได้วะเนี่ย ถ้าถ้าคอนออกจะสีทองแบบนี้นะ เฮ้ย คือกดไปเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อให้กดไปเลยก็ควรจะมีประดับสักอันนะ ประดับ โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้ชุดฟุตบอลเหรอ ผม <laughs> ไม่ได้ชุดฟุตบอลเหรอวะเนี่ย เดี๋ยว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  การันตี อ๋อ เดี๋ยวนั้น มันไม่ใช่การันตีแบบนี้นะ ก็คือ แปดสิบ ครั้งเนี่ย มันโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะออก แล้วก็มีพวกคอร์สเน่าๆพวกนี้เนี่ย โอ้โห ได้ชุดโรนัลโดมาเว้ย มัน มัน แปดเปอร์เซ็นต์ เองนะ แต่ว่า คอ <laughs> คอคอร์สนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เฮ้ย โอ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือมันต้องสุ่มประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งครับผม ชีวิต โอ้ทำไมมัน ทำไมมันเน่าอย่างงี้วะ มา กดไปเลยเนาะ ประดับ เอาประดับสักชิ้น ประดับสักชิ้นหน่อย ประดับ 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 ข้ามไปเลยแล้วกัน เออ เยี่ยม เอาสุดท้าย ไป โอ้โห โอ้ย ทำไมทำกับกูอย่างนี้ โอ้โห ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ มาทุกคนก็ก็น่าจะเห็นเห็นกันนะเออสิ่งที่ได้มาน่าจะเป็นเซน่าเนาะสิบสองกล่องอันที่รู้สึกว่าดีสำหรับผมนะเออ นอกนั้นก็โอ้โห ไม่รู้จะอธิบายยังไง แล้วคอร์สกูอยู่ไหนเนี่ยนี่ไงคอร์ส white red and white จ็อก soccer uniform นะไปดูราคาแล้วกันนะว่าคอร์สฟุตบอลเนี่ยมันเท่าไหร่ครับผม น่าจะอยู่ตรง special เนาะอ่ะ special ถูกแล้วนะ คอร์สมันชื่อว่าอะไรวะ red เนาะ red and white เนาะแดงกับเขียวเอ้ยแดงกับขาวดิ red and white ราคา red soccer อยู่ที่ ห้าสิบ เอ็ม ครับผม โอ้โหใส่เองดีกว่านะ ห้าสิบ เอ็ม นะ <laughs> คุณไปใส่เองดีกว่านะ เดี๋ยวผมให้ดูราคาเจ้าตัวอันนี้นะ ห้าสิบ เอ็ม จริงเหรอใช่เหรอวะน่าจะใช่แหละเคนโดก็ ห้าสิบ เอ็ม นี่ฮะ red and white เก้าเก้าเก้านะไม่ใช่ ห้าสิบ เอ็ม นะเออตี เอาราคา up ขึ้นมานิดนึงนี่คือราคาคอร์สคอร์สนัวนะเอออยู่ที่ราคาประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เอ็ม นะโอ้โหต่างกันลาฟ้ากับเหวนะเราไปขายมัน ขายพร้อมกับเขาแหละ เก้าเก้าเก้าไปงวดนี้ก็คือไม่ต้องมานั่งกดเครื่องคิดเลขมานั่งคำนวณต้นทุนกันนะ <laughs> เออประมาณต้นทุนผมอยู่ที่ประมาณเนี่ยมันประดับมันไม่ออกว่ะจริงๆประดับมันควรจะออกมาเยอะๆนะแล้วประดับมันยังพอที่จะเอาเอาทุนคืนมาได้อยู่นะแต่ประดับไม่ออกครับผมเออก็มาทุกคนกิจกรรม Ultra Fat costume เนาะเจ้าตัว Noir Alamid นะไออามิเลตอามิเลตเนาะ Amulet uniform นะเออกิจกรรมก็อยู่ที่หน้าเว็บครับผมลิงก์ผมก็แปะไว้อยู่ใต้ description ครับผมถ้าใครอยากเข้าไปลองเล่นนะคงจะไม่ดวงซวยเหมือนผมหรอกนะผมว่านะคนที่เล่นๆเนี่ยเออใครโดน <laughs> ใครใครได้เหมือนผมบ้างนะก็ลองลองคอมเมนต์บอกเลยนะว่าได้เหมือนกันหรือเปล่านะ เออไม่กูซวยอย่างนี้ว่าเดือนนี้เนี่ยขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมเนาะถ้าชอบไงฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ให้ด้วยละกันนะฝากไว้ด้วยละกันให้กับเพจทวินท็อปอัพนะถ้าใครจะเติมเกม Cabal เนี่ยโบนัสเพิ่มโบนัสให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะลิงก์อยู่ใต้ description ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ